อินกำลังอินรายงานตัวครับ ช่วงนี้เข้าหน้าร้อนเราต้องหาเมนูอร่อย แล้วก็เย็นๆสดชื่นสดชื่นมาทำกันหน่อย กับเมนูที่มีชื่อว่า Wafer Strawberry Tower ทำยังไงอ่ะมาดูกันครับ อินเนี่ยมีโอกาสไปเยี่ยมชมโรงงานเวเฟอร์ของ Loacker ที่ประเทศอิตาลีมา โรงงานสวยมาก แล้วตั้งอยู่บนเทือกเขาโดโลไมต์บรรยากาศดีทุกอย่างมันดีมากๆ จึงต้องเอาเมนูพิเศษพิเศษเนี่ยมาทำให้กับทุกคนได้กินกัน เฮ้ย ได้ชม และพระเอกของเราในวันนี้นั่นก็คือ Loacker Double Choc ครับผม ด้วยความที่เจ้าตัวช็อกโกแลตเนี่ยเขาเคลือบไปทุกอณูของเวเฟอร์ เจ้าตัวเวเฟอร์ผสมกับผงโกโก้ใช่ไหม แล้วตัวไส้ก็เป็นไส้ครีมช็อกโกแลตแบบแท้ๆ ช็อกโกแลตแบบตะโกนอะช็อกโกแลต ช็อกโกแลต แบบนี้มันเข้มข้นแบบนั้นจริงๆ เป็นผงโกโก้คุณภาพดีแบบระดับโลกจากประเทศเอกวาดอร์ อันนี้คือสิ่งที่ชอบมาก มันเป็นแบบสติกเกอร์เนี่ยอย่างเงี้ย พอเรากินไม่หมดมันก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้ ความกรอบก็คืออยู่เป็นเดือนอะชิมให้ดูว่ามันกรอบแค่ไหนมานี่ ทุกคนลองสังเกตนะครับว่านี่คือเวเฟอร์ที่สลับกับตัวของซอสช็อกโกแลตสี่ชั้นอ่ะมันเข้มข้นขนาดไหน อร่อย พอเวลาเรากินไม่หมดใช่ไหมให้เราปิดไว้แบบนี้ แล้วก็นี่เก็บไว้ได้นานเป็นเดือนก็ยังกรอบ แล้วบอกก่อนว่าสูตรนี้ง่ายมากนะครับ เพราะมีแค่ตัวเดียวที่เราต้องทำนั่นก็คือ white chocolate sauce นะครับ อินเนี่ยจะใช้เป็น white chocolate compound นะครับ หกสิบ กรัมแบบนี้ อินจะเข้าไมโครเวฟทุกๆ สิบห้า วิครับ เอาออกมาคน เอาออกมาคน อ่ะ เดี๋ยวมาดูละลายเป็นแบบไหน นี่ทุกคนละลายเรียบร้อยได้แบบนี้นะครับ ตามด้วยตัวของวิปปิ้งครีมนะครับ ลงไปประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะ แล้วอินก็จะตามด้วยตัวของแมคคอมิกกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับ หนึ่ง ช้อนชานะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะได้ texture ประมาณนี้นะครับ ไป เดี๋ยวเราจัดจานกันเลย อินแนะนำนิดนึงว่าให้เราเนี่ยเอาตัวของล็อกเกอร์ของเราเนี่ยจุ่มนะครับ แล้วเราก็มาแปะนะครับ มันจะได้เป็นตัวล็อกจะได้ไม่ขยับไม่เขยื้อนตอนที่เราถือนะ คืออินอยากจะบอกว่าจริงๆสูตรนี้จริงๆใช้รสไหนก็ได้ ใครชอบกินวานิลาก็ใช้รสวานิลาก็ได้ ก็เข้ากันแล้วก็อร่อยมากๆ เดี๋ยวจะราดซอสนะครับ ราดลงไปแบบนี้นะครับ น่ากินนะเนี่ย และสุดท้ายนะครับก็ตามด้วยไอติมรสที่ชอบ วันนี้อินใช้เป็นไอติมรสวานิลานะครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้ของเราเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลย ลองไปซื้อครับ Loacker รสชาติไหนก็ได้ มาทำเป็น tower แบบนี้ก็เป็นไอเดียเก๋ๆน่ารักน่ารักและที่สำคัญนะบอกก่อนว่า Loacker เนี่ยกิน pure ๆก็อร่อย ยิ่งมาทำไอเดียเมนูแบบนี้คือเก๋มากๆ ใครอยากหาไอเดียไปทำเค้กหรือให้เป็นของขวัญเพื่อนๆ ลองเอาเมนูนี้ไปทำนะครับ เมนูง่ายๆแบบนี้บอกเลยว่ามีอีกเพียบในรายการ Sino Cooking Club ของเรา รอติดตามกันเยอะๆนะครับ